เอาละครับกลับมาต่อกันกับเกม One Piece Pirate Warrior 4 นะครับในภาควันนี้คนนี้ในตอนที่ 33 แล้วนะครับในตอนที่ชื่อว่าศึกสุดพิลึก 3 โจรสลัดลุกคืบ เรื่องย่อมันอยู่ว่าลูฟี่ถูกควบคุมตัวไปยังโอนิงาชิมะแล้วทำให้การต่อสู้สุดกำลังของพรรคพวกสูญเปล่าในขณะที่พวกเขาพยายามจะหลบหนีกลุ่มคนที่ไม่คาดคิดก็ปรากฏตัวขึ้นโอเค เล่นคาตาคุริมั่งแล้วกันนะ
未来は見えている。
ให้ตายซิปล่อยฉันออกไปนะ บ้าเอ้ยคุกแบบนี้
やるぞ。
จะออกไปให้ได้เดี๋ยวนี้แหละ
覚えてろ。
จำไว้เลยนะไคโด
お前は
นายคือ
シャボンディ諸島の。
ที่เกาะชาบันดี้ แกคือหมวกฟาง สมน้ำหน้า ถูกไคโดเล่นงานมาละสิ
なんだよ、
อะไรกันเล่า
捕まってるくせに。
นายเองก็ถูกจับมาเหมือนกันแท้ๆเดี๋ยวหูเน่ะ ฉันไม่แพ้เป็นครั้งที่สองหรอก ไคโดน่ะ ฉันจะอัดให้ปลิวเอง
待て、カイドウをぶっ飛ばす
เดี๋ยวก่อน
俺だ。
คนที่จะอัดไคโดให้ปลิวน่ะคือฉัน
のも俺だ。
คนที่จะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดก็คือฉันอีกนั่นแหละ หนวกหูน่ะ คนที่จะสร้างชื่อเสียงโดยการโค่นไคโดน่ะคือฉัน
見つけたぞ。
เจอตัวแล้วหมวกฟาง
カタクリ、
คาตาคุริ
どうしてここに？
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ อย่าบอกนะว่าแม้แต่พวกของบิ๊กมัมก็มาด้วย
鍵を使え。
บูเล่ใช้กุญแจซะ
助けてくれんのか？
จะช่วยฉันเหรอ
じっとしてな。
อยู่นิ่งๆนะ
海楼石の手錠
มันเป็นกุญแจมือที่ทำจากหินไคโลฉันเองก็แตะมันไม่ได้ด้วยกุญแจมือมัน
カタクリ、
ขอบใจนะคาตาคุริ
なあカタクリ、こいつも助けて。
คาตาคุริช่วยหมอนี่ด้วยสิ ไม่ละ ฉันไม่ได้ขอความช่วยเหลือ อย่ามาทำอะไรตามอำเภอใจเดี๋ยวก่อนสิหมวกฟาง
お前を助けたのは
ที่ฉันช่วยนายก็เพื่อไปหาบามา
それはダメだ。
แบบนั้นไม่เอาด้วยหรอก
のが先だ。
ต้องโค่นไคโดก่อน
こいつと俺で
หมอนี่กับฉันจะแข่งกันว่าใครจะโค่นไคโดได้ก่อนเพราะงั้นจะพาหมอนี่ไปด้วย ไว้ฉันค่อยสู้กับพวกนายทีหลัง
さも当然のようにカイドウや
คิดจะโค่นไคโดกับมาม้าเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาเลยเหรอ
やはりこいつ。
ว่าแล้วเชียวหมอนี่
お兄ちゃん、私たち
พี่กระเจียวของพวกเรา
もう気づかれたか。
รู้ตัวแล้วสินะ ความเป็นไปได้ที่หมวกฟางจะหลบหนีมี 63% รู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆก็เลยลองมาดู ดูถ้าจะมีแขกไม่คาดฝันสินะ คนบุกรุกและคนที่จะหนี ฉันไม่ให้ใครหนีรอดแม้แต่คนเดียว เจอตัวแล้วผู้บุกรุก กลายเป็นเรื่องยุ่งยากขึ้นมาแล้วสินะ
よし、
เอาละ
外れた。
ดูแล้ว
ってこら、私の鍵。
เดี๋ยวเถอะกุญแจของฉัน
つの間。
เอาไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
これで勝負できるな
แถวนี้ก็แข่งกันได้แล้วสินะ
だお。
เจ้าหัวตั้ง
シャボンディ諸島での一件といい、
เรื่องที่เกาะชาบอนดี้ก็ดี
むちゃくちゃな野郎だ。
นายนี่มันวุ่นวายจริงๆเลยนะ
よし、
เอาละ
とりあえずここを抜け出すぞ。
ก่อนอื่นก็ออกจากที่นี่ก่อน
お前ら手貸せ。
พวกนาย มาช่วยกันหน่อย แค่พาออกจากเกาะนี้เท่านั้นนะ
ここをカイドウにビッグマム、
ไคโดกับบิ๊กมัม
二人とも俺が仕留めてやる。
ฉันจะเป็นคนจัดการทั้งสองคนนั่นเอง
二人とも気合十分だな。
สองคนนั่นกำลังใจเตรียมเปี่ยมเลยแฮะ
まずは捕まってるはずのウソップたちを助けねえとな。
ก่อนอื่นต้องไปช่วยพวกอูซอฟที่น่าจะถูกจับตัวไว้
この人たち全然話が噛み合ってない。
คนพวกนี้คุยกันไม่รู้เรื่องเลย เอาละไปกันเถอะ
ザオ、カタクリ、
เจ้าหัวตั้งคาตาคุริ
脱走だ。
เพนโลด ตอนนี้ผมได้อัพคาตาคุริเต็มแล้วนะครับ ท่าทุกท่านี่คือแบบ buff จัดๆ เป็นตัวโปรดของผมเลยก็ว่าได้ตัวนี้
俺は仲間を助けに行く。
ฉันจะไปช่วยพรรคพวก
ねえならぶっ飛ばすぞ。
ถ้าไม่หลบแล้วก็นะ จะอัดให้กระเด็นเลย
お前たちの逃走成功率
อัตราการหนีสำเร็จของพวกนายจะเป็นศูนย์
限りなくゼロに近い。
ไม่มีทางหนีได้หรอก
決して逃がしはしない。
โมจิรถไฟ อัดหัวหน้าซามูไรให้กระเด็น ฮอคินเหลือ3ชีวิต
ライフ
ต้องจัดการชีวิตพวกมันก่อน
マイナス1
ชีวิต-1
だがこの程度
แต่ว่าแค่นี้เนี่ย
どうということはない。
ไม่มีปัญหาหรอก ฮอคินบอกว่ายังไม่เห็นเงามรณะ
使えそう。
ปืนใหญ่ตรงนั้นเนี่ย น่าจะใช้ได้แฮะ
敵をぶっ飛ばすか。
บอกพวกศัตรูบริเวณนี้ก่อนแล้วกัน ฮอคิน ไง อัดให้น่วมก่อนแล้วกันนะ นี่นะ ควงสว่านใส่เลย นี่ 1 2 3เกียร์3เตะเข้าให้ เดี๋ยวมา ต้องไปจัดการอีกชีวิตหนึ่งของมันก่อน มันใช้คนอื่นตายแทนได้ ก็เลยต้องมาจัดการ ตัวตายแทนนี่ก่อน เรียนรู้ไว้ ไอ้นะ หมัดโคตรใหญ่อะคาตากุริหมัดใหญ่โคตร เอาแล้วฮอคิน เละเละเดี๋ยว
辛いが尽きたか。
คุณฟังหมดแล้วเหรอ
ここまで追い
ไม่นึกเลยว่าจะถูกไล่ต้อนมาได้ขนาดนี้ ไม่นึกละสิ มานี่1 2 3เกียร์3เตะเข้าให้ เช่ ก็ไม่เท่าไหร่นี่นะ
運気が落ちている。
โชคชะตากำลังตกต่ำ
一度体勢を整える。
คงต้องไปเตรียมตัวใหม่อีกครั้ง ยังไม่เห็นเงามรณะ อ้าวหนีไปแล้ว
よし、
เอาละ
先に進むぞ。
ไปกันต่อเถอะ
おい、
เฮ้ยทุกคน
どこだ。
อยู่ไหนกันแน่
あいつら
เจ้าพวกนั้น
仲間を助けさせてたまる
ใครจะยอมให้ไปช่วยพวกกันเล่า จัดการพวกมันซะ กำลังเสริมของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรปรากฏตัวอัดพวกหัวหน้าซามูไรให้กระเด็น เพื่อเค้นถามที่อยู่ของพรรคพวก ได้เลย
てめえの仲間探しに俺たち
เจ้าบ้านั่น คิดจะให้พวกฉันช่วยตามหาเพื่อนของพวกมันด้วยอย่างนั้นเหรอ
見捨て聞くようなやつではない。
หมอนั่นเคยฟังอะไรที่ใครพูดที่ไหนเล่า
行動しても不利になる。
อีกอย่างตอนนี้แยกกันก็มีแต่จะเสียเปรียบ
最終的。
ท้ายที่สุดแล้วแค่พาไปหาหมาม้าได้ก็พอ โอเคเคลียร์เจ้าพวกนี้ไปก่อน
お前、この仲間の場所
เฮ้ย
教えろ。
แก บอกที่อยู่ของพรรคพวกของฉันมานะ ไม่รู้หรอกไปถามคนอื่นไป
お前、この仲間の場所
เฮ้ยแกน่ะ
教えろ。
บอกที่อยู่ของเพื่อนฉันมานะ
かかって
ได้ยินมาว่าอยู่แถวนู้นนะ ฮาคิสังเกต ทางนู้นเหรอ
よし、
เยี่ยมรอก่อนนะทุกคน โมจิรถไฟ นี่นะ โมจิรัดคอ ทุบแม่ง เอาละ กงล้อโมจิ ทุบแหลก อี โมจิตำแหลก เฮ้ยไง เตะ เตะกระเด็นเลยเตะให้ปิวเตะให้ปิวนี่ ต้องยึดเขตนี้เหรอ ค้นหานักโทษ ต้องอยู่แถวนี้แหละ ไม่อยู่แฮะไม่อยู่ในกรงนี้ จัดการเจ้าพวกหัวหน้าก่อนใช่แล้วทางนี้ทางนี้ ฝนโมจิ เฮ้ยแฟรงกี้ หมัดโมจิ มาฟังลูฟี่ ฉันจะจับแกเดี๋ยวนี้ละ ไม่มีทางหรอก ฉันขอกุญแจไปแล้วนะ เฮ้ยแฟรงกี้ออกมาแล้ว อ้าว ขอบใจนะลูฟี่
助かったぜ。
เฮ้ยเจออุซบแล้ว โมจิ ฉันจะหยุดแกเอง ไหนไหนใครพูดเมื่อกี้ พวกหัวหน้าสมุไรโดนจัดการ โอซบฉันจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ ลูฟี่ ช้าจริงๆแฮะ ฉันเกือบจะแหกคุกได้แล้วนะเนี่ย พูดจริงๆนะ โอเค ฉันเชื่อนายอุซบ แสดงว่าต้องมีนักโทษเหลืออยู่ เหลือใครนะ เฮ้ย นั่นไง นิโคโลบิน น่าจะครบแล้วมั้ง ทุบเลย
牢の鍵はもらったぞ。
ได้กุญแจกรงขังมาแล้ว เอาแล้วนะ โมจิรถไฟ
ルフィ、おかげで助かったわ。
ฝนโมจิลูฟี่
ありがとう。
รอดออกมาได้แล้วเหรอ รอดออกมาได้เพราะเธอเลย เพราะฉันต่างหากเล่า สถานการณ์ตอนนี้ไม่สู้ดีแฮะ ฉันจะพลิกสถานการณ์เอง ฮอว์กินส่งพลซุ่มโจมตีมา แสดงว่าบาซิลฮอว์กินเริ่มเห็นเงามรณะ โอเคทุกคนถอยกลับไปที่เรือซันนี่ เดี๋ยวฉันช่วยเอง แล้วก็พาเจ้าพวกนี้ไปส่งมาม่า แล้วพวกนายก็จะโดนอัดไงเล่า รวมพลกันก่อน พวกกลุ่มหมวกฟาง โถ่เอ้ย วิ่งไปจนกว่าจะถึงท่าเรือเลย ถ้าโดนล้อมแบบนี้แล้วก็จบกันพอดี
追っ手はそこまで来て
ศัตรูตามมาถึงตรงนั้นแล้ว
急いだ方が良さそう。
ของต้องรีบแล้วแหละ หมวกฟางอยู่ตรงนั้น จับมันไว้ ไปเลย ตามมาเร็ว เจ้าพวกหมวกฟาง เอ้า ลืมเลยว่ามียูทัสกับตันคิดมาด้วย
脱獄された。
แหกคุกออกมาได้แล้วงั้นเหรอ
それなら再び
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องจับพวกแกเข้ามาขังไว้อีกรอบ เฮ้ย ไอ้เดรก1 ใน 6ล่องนภาอย่างนั้นเหรอ มันอยู่ข้างบนกันวะ ขึ้นไปจัดการก่อนแล้วกันนะ จะได้ไม่ขวางทาง
俺たちの邪魔すんなよ。
อย่ามาขวางทางพวกเรานะ เอาละ
港まであと少しだ。
อีกนิดเดียว ก็จะถึงท่าเรือแล้ว
親父譲りの狙撃の腕。
เดี๋ยวจะให้ดูฝีมือการยิงที่ภาคภูมิใจ ตัวเล็กออกลงแล้วงั้นเหรอ ฉันไม่มีธุระกับแก ถอยไปซะ กระสุนโมจิ เยี่ยม สำเร็จ รีบมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือกัน เตะเลย แฟรงกี้หยุดเคลื่อนทัพเพราะการจู่โจมของพลซุ่มการโจมตี เดี๋ยวแล้วพวกมาฟังโดนซุ่มโจมตีกันเหรอ โรบินมาช่วยแล้ว หมัดโมจิ นี่ไงท่าเรือ เฮ้ยฮอว์คิน มีกี่ชีวิตฮะเราอะ
これで本島へと進めるわ。
ไม่มีนี่หว่า ทีนี้ก็ไปต่อได้แล้วแบบไม่มีปัญหา โอเคเคลียร์โรบินแล้วเฮ้ยข้างบนนั่นใครวะ
分が悪
เสียเปรียบไปเลยฮะ
引こう。
ตอนนี้ขอถอยก่อนแล้วกัน ไม่ต้องอ้าง เอาแล้วนะ จะอัดแล้ว รัวกระสุนหมัดโมจิ เนี่ยนะเตรกเตะปากไดโนเสาร์แตกเป็นไงล่ะ เอาดิไป เราไปช่วยฝั่งขวาด้วย แผนแล้วเหรอถอนกำลัง โคตรเร็ว ไงหัวหน้าสมุไร ต่อไปตรงนู้น กงล้อโมจิ สะบั้นทุบ อี แกเห็นปากฉันแล้วสินะ เฮ้
といきやがれ。
โอ้ ก็เข้ามาสิเว้ยเอาละไปต่อถึงท่าเรือกันเถอะ รีบๆไปสักทีเถอะนะพวกนาย น่าจะไม่มีใครขวางทางแล้วนะครับตอนนี้เว้นแต่ว่าตรงท่าเรือแม่งใครวะน่ะ ท่าเรือใครมาขวางอีก หลีกไป เฮ้ย หาที่สังเกต ขอกินโมจิแป๊บ โมจิสร้างโดนัท ย่อ เฮ้ย มาเลยเจ้าหัวหน้าซามูไร หมด เฮ้ยพวกหมวกฟางเร็วเข้าหน่อยสิวะ เร็วหน่อยสิ เร็ว กระสุนโมจิ น่าจะครบแล้วมั้ง ไปไปเดี๋ยวเคลียร์ให้ หมด มาถึงจุดหมายสำเร็จ นี่ไงท่าเรือ
カイドウをぶっ飛ばしに行く。
ฉันจะไปอัดไคโด
仲間のとこに戻って。
พวกนายกลับไปหาพรรคพวกที่เหลือเถอะ
何言ってんだよルフィ。
พูดอะไรของนายน่ะลูฟี่
どう考えても無茶だろう。
แค่คนเดียว คิดได้ยังไงกันมันบ้าบิดไปแล้ว ตามหาไคโดเอ้า เฮ้ยพวกนายกลับไปก่อนแล้วกัน
ルフィを止めるよ。みんなを連れてくる
แทนที่จะหยุดลูฟี่
早い。急いで合流しましょう。
ไปพาทุกคนมาจะเร็วกว่านะ รีบไปรวมตัวกันเถอะ
おい、
เฮ้ย
カイド
อยู่ไหนอะไคโด
ウ。あっち行ってみっかな。
ลองไปทางนั้นดูแล้วกันนะ
おい、
เฮ้ย
面倒な奴が来る。
ตัวยุ่งยากมาแล้ว กลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรแจ็คแห่งภัยแล้งค่าหัว 1,000 ล้านเบลี นาย แจ็คใช่ไหม ฉันไม่ยอมให้ทำตามใจชอบไปมากกว่านี้แล้ว ฉันจะหยุดลมหายใจทุกคน ที่อยู่ที่นี่เอง ทำไรก็ลองดูสิ ส่งล้อโมจิ เฮ้ย กองภูเขาลูกระเบิดนั่นถ้าระเบิดใกล้ๆแล้วก็คงอันตรายใช่ย่อยเลยนะ
あそこに奴を誘い込んで
ใช่
爆発に巻き
แต่ถ้าล่อเจ้านั่นไปตรงนั้นได้แล้วก็น่าจะทำให้เจ้านั่นโดนระเบิดไปด้วยได้หมวกฟาง หมวกฟองฉันปล่อยให้แกทำตามอำเภอใจไปอีกไม่ได้แล้ว เจ้าหัวหยิบหลบไปฉันมีธุระกับไคโด
に用があるんだ。
ビッグマム海賊団が協力
ไม่นึกเลยว่าจะต้องมาร่วมมือกับกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมศัตรูของศัตรูก็คือมิตรอย่างนั้นสินะ
分が悪いな。
เสียเปรียบจริงๆแฮะ แต่ว่า
しぶといな。
อึดจริงนะ
このままでは埒があかん。
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปก็ไม่จบสักที
闇雲に攻撃するのではなく、
แทนที่จะมาโจมตีซีซัว
俺たちの技を同時にぶつけて。
สู้โจมตีพร้อมกันทีเดียวด้วยท่าไม่ตายกันดีกว่า
てめえは引っ込んでろバカザル。
แกน่ะหลบไปเลยไอ้ลิงงี่เง่า
俺の獲物だ。邪魔すんじゃねえよ
หูนะอย่าเข้ามายุ่งนะไอ้หัวตั้ง
お前ら、
เฮ้ยพวกแก
人の話を聞け。
ฟังที่คนเขาพูดหน่อยสิ
まとめて踏み潰してやる。
ฉันอัดพวกแกทั้งหมดให้เละเลย
何？
อะไรกัน
今だ。
ตอนนี้แหละ
食らいやがれ。
หลับไปซะ หมัดปืน
ジャンキリ。
ราชาวานอน
よっしゃ
เจ๋งเป้ง เห็นไหมล่ะเจ้าหัวตั้ง
ああ、俺の一撃が決まったのは
ฉันเห็นการโจมตีของฉันปิดฉากมากกว่านะไม่ใช่ของแก
てめえのじゃねえ。なんだとこの野郎。
ว่าไงนะเจ้าบ้านี่
お前ら、
เฮ้ยพวกแกน่ะ
先にとどめよ。
ก่อนอื่นรีบจัดการก่อนสิ
そこまでだ。
พอแค่นั้นแหละ
ああ、なんだてめえら。
อะไรน่ะแก
ビッグマム海賊団
มีข่าวมาแจ้งกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมใกล้ขึ้นฝั่งโอนิงาชิมะแล้ว
鬼ヶ島に上陸間近との報あり。急ぎ戻りましょう。
รีบกลับกันเถอะ
ママ。
มามะ
今は引く。だが今度こそ次はない。
ตอนนี้ถอยก็ได้ แต่จะไม่มีครั้งหน้าอีก
逃げるな、待て。
เฮ้ย อย่าหนีสิรอกันนะ เอ้า หกล้มเฉย
って何すんだ。
ทำอะไรของแกเนี่ย
これ以上の長いは無用だ。俺は戻る。
อยู่ตรงนี้ต่อไปก็เปล่าประโยชน์ฉันกลับแล้ว
お前らに力を貸してやるが、
ฉันจะช่วยพวกนายเพียงเท่านี้แหละ
これまで。
おい、何すんだよ。
ていうかてめえ、お前今何した。てめえのせいで逃がしたじゃねえか。
มาเอาออกให้ก่อนสิเว้ย
どうして麦わらを捕まえないの？
พี่ทำไมถึงไม่จับหมวกฟางล่ะคะ
絶好のチャンスだったじゃない。
นี่เป็นโอกาสที่ดีแล้วนี่นะ
奴らは逃げん。
พวกมันไม่หนีไปไหนหรอก
ママと合流して事態を報告する。
ฉันจะไปหามาม่าแล้วรายงานสถานการณ์
体制を整え、
สิ่งที่สำคัญตอนนี้คือการเตรียมตัวให้พร้อม
カイドウの動きを警戒する方が先決だ。
ระวังการเคลื่อนไหวของไคโดต่างหาก
お前との決着、
ผลแพ้ชนะกับนาย
今は預けておく。
ตอนนี้ฉันจะขอฝากไปก่อนแล้วกันนะ หมวกฟาง ใช่ฉันฝากไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมาเอาคืน
読み通りだ。
บอกแล้วอย่าให้ได้หยิบคาตาคุริ S บวกทันทีได้แรง S ทันที โอเคครับไว้ติดตามต่อในตอนต่อไปนะครับผม ตอนนี้ก็ได้คิดแล้ว คิด